เกริ่นก่อนอันนี้เกริ่นก่อนนะมันเป็นเรื่องของผมเองที่ว่าผมเจอมาตอนเด็ก
คุณชื่ออะไรคุณแนะนำยัง
ชื่อเรื่องชื่อเลิฟครับอ่าเป็นแอดมินอยู่ เอ อ่ะ
เออ
อะไรนี่รายการอะไรครับ
โอเคบอกบอกไงบอกทุกตำแหน่งเลยคือมันเป็นเรื่องเกริ่นก่อน
อืม
ว่าตอนเด็กอ่ะทุกคนมีการเล่นหมดเด็กหน่อยก็คือเหมือนเรื่องที่แล้วไปเล่นซ่อนแอบกับที่บ้าน
เอ้ย หาเรื่องอีกแล้วเหรอ
ใช่แต่อันนี้คือตอนนั้นคืออยู่ใน
เดี๋ยวเชื่อ
โตหรือยัง
ช่วงปหนึ่งปสอง
โตหรือยัง
รู้แล้วที่เขาเกริ่นไว้ว่าเดี๋ยว อี พี นี้จะเป็นเรื่องที่เล่นในโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อันนี้คือหนีมาจากสวนสาสาธารณะประจำอำเภอ
อ๋อ อืม
หนีมาเล่นแถวบ้านเป็นโรงเรียนแถวบ้าน
เอ้ย
อืม
ซึ่งแต่ละตอนเด็กอะมันจะมี tier การเล่นอยู่ก็คือ
แบ่งเทีย
เล่นซ่อนแอบ
อืม
ให้พ่อแม่พาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นตามสวนสาธารณะ
อ่ะ
โตขึ้นมาหน่อยเป็นแก๊งจักรยาน
อ่าครับ
อันนี้คือกลุ่มเพื่อนจะเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
อ่ะโตมาหน่อยก็คือจากจักรยาน
เล่นฟอยล์โตมาหน่อย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ทอดกะเพราแล้วนะ
หนักไป
อันนี้คือโตมาหน่อยก็คืออ่าพอจักรยานเสร็จก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยเป็นอยู่ในช่วง
ยุคจักรยาน
ไทม์ไลน์ยุคจักรยานที่แบบแฟนฉันปั่นด้วย
เออเดี๋ยว
โอเยแกงโอเยอ่า
กัน โอเย อ่าก็คือจะเป็นเพื่อนกลุ่มใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามาตอนเรื่องแรกที่เล่าไปก็คือมีคนแถวบ้านใช่ไหมอันนี้คือมีละแวกโรงเรียนคือกว้างกว่าหน่อยไม่ใช่แถวบ้านแล้วละแวกโรงเรียน
ครับ
อืม
โรงเรียนนั้นไม่ขอระบุชื่อแล้วกันว่าเป็นโรงเรียนอะไร
จังหวัดอะไรได้ไหม
จังหวัดตรัง
ใส่เกงสีอะไรโรงเรียน
อย่าไปถามเลยอย่าไปลงลึกเลยแต่ละคนอยู่กันต่างโรงเรียนใส่ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวไม่จบ
อ่าโอเค
อ่าอ่าก็คือแก๊งจักรยานผมเนี่ยเป็นเพื่อนใหม่ที่ว่าตอนเล่นซ่อนแอบอ่ะผมอยู่ประมาณปหนึ่งปสองใช่ไหมอันนี้คือโดดมาประมาณสองปีอยู่ประมาณช่วงปห้าแล้ว
อืม
อืม
ปห้าหรือปสี่ประมาณเนี้ยแหละ
อ่า
ที่ว่าพวกผมเริ่มปั่นจักรยานเล่นกันแถวหมู่บ้านแล้วหรือว่าไปไกลกว่าเดิมแล้วเพราะว่าไปเองได้
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นคือเริ่มเล่นกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเพราะทุกตอนเย็นที่แบบว่าหลังเลิกเรียนอ่ะพวกผมจะนั่งคุยกันว่าวันต่อไปจะเล่นอะไรดีวะ
อืม
แบบคิดคิดอะไรที่เล่นด้วยกันเล่นไล่จับมั่งแต่ว่าอยู่ในโรงเรียนแถวนั้นอ่ะแล้วมันเหมือนมีคนนึงบอกว่าเราสร้างฐานทัพกันเปล่า
อืม
แบบสร้างรังของตัวเองอ่ะ
อืม
อืม
เออโดยการที่แบบว่าในโรงเรียนอ่ะมันก็จะมีที่แบบที่ที่มันแบบพอจะไปเติมหรือว่าไปสร้างอะไรเพิ่มได้อย่างเช่นแบบเป็นตอไม้เก่าๆที่แบบว่าข้างในมันกลวงแบบสามารถไปทำบล็อกเพื่อ
อืม
แบ่งห้องได้อะไรเงี้ยเนี่ยตอไม้นั้นอะเราไปเปล่าเราไปแต่งฐานทัพของเรากันพวกผมก็โอเคนัดหมายละตอนแรกแก๊งเดิมเลยที่ผมแก๊งแก๊งชายของผมคือโยกปอนผมสามคนนี้คือติดตัวติดกันมาตลอด
อืม อืม อืม
อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันแล้วก็จะมีอีกสามคนที่มาใหม่ที่เป็นแก๊งอยู่ในละแวกโรงเรียนอ่ะคือการเหมียว
อืม
แล้วก็ทัด
อืม
เพิ่มมาเพิ่มมาอีกสามคนที่เป็นแก๊งปั่นจักรยานด้วยกันนะ
เป็นเจ็ด
เป็นสักหกคน
เป็นหกสามกับสาม
หกคน
มันบวกยังไงวะมันบวกยังไงวะ
มึงบวกมึงบวกกันยังไงวะ
แล้วคิดเร็วซะด้วยไอ้เหี้ย
อ่ะอันนี้คือแก๊งอันนี้คือแก๊งที่แบบว่าส
อืม
step หนึ่งแล้วก็คือช่วงป
เออ
ห้า ป หก ประมาณนั้นอืมแล้วทีเนี้ยพวกผมก็เลยแบบโอเคตัดสินใจละพรุ่งนี้เดี๋ยวเริ่มสร้างฐานทัพเลยตรงเนี้ยแหละทุกคนไปหามาก็ตอนแรกก็ไปไปไปดูดูก่อนนะว่าใครจะนอนบล็อกไหนอะไรในตอไม้นั้นนะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าตอไม้นั้นนะเป็นตอไม้ใหญ่ๆ
อืม
โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนแบบว่ากว้างเลยมีสนามบอลแบบสนามหญ้าใหญ่เลย
สิบเอ็ดคน
เออสสนามบอลสิบเอ็ดคนเลย
อืม
แล้วไอ้ตอไม้เนี้ยอยู่อยู่ลึกลงไปตรงอาคารที่เอาไว้ทิ้งขยะแบบถัดจากถัดจากตอไม้เนี้ยก็คือที่ทิ้งขยะ
อืม
อืม
อ่ะฮะแล้วพวกผมก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มสร้างฐานทัพตรงนี้เลย
อืม
อืม
พรุ่งนี้เตรียมของกันมาด้วย
อืม
ผมก็โอเคบ้านผมเมื่อก่อนขายของแบบว่าพวกแบบเป็นพวกของกระปุกขนมกระปุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกระดาษลังแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็คิดในใจแล้วเออเดี๋ยวกูเอากระดาษลังมาดีกว่าวะเอามาปูเป็นพื้นนอนนะแบบสบายๆแบบทำอย่างดีเลยแล้วก็ซื้อเสบียงแบบที่เอาเอาเงินจากการเล่นเกมอ่ะไม่ไปเล่นแม่งละซื้อเสบียงมาเก็บไว้ในฐาน
อ่า
อืม
เพื่อนแต่ละคนก็เมเนจกันไปบางคนก็เอาเสื่อเอาอะไรมาปูในฐานทัพตัวเองแต่มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ชื่อการอ่ะคือไอ้เหี้ยเนี่ยใช้คำว่ากะขะหรือสกปรกเลย
อืม
คือแม่งจะหาแม่งจะหาจากขยะแถวๆนั้นอะคือไม่เตรียมอะ
นอนพื้น อ๋อ
จะหาจากขยะแถวๆนั้นอะมาต่อเติมมันก็ไปหาแบบเศษไม้เศษอะไรในกองขยะที่เขาทิ้งอะ
เออ เออ
อืม
อืม
มาประดับบล็อกของตัวเองแล้วก็ทำ
ก็เท่อยู่
เออก็ก็ได้อยู่อะมุมที่มันนอนก็สบายอะ
เออ เออ
อืม
แล้วพวกผมก็พาของเล่นของพวกผมมาด้วยมีของเล่นประจำตัวแบบแบบเป็นตัวอุลตร้าแมนตัวอะไรอย่างนั้นอะ
เออ
อืม
เอามาด้วยเก็บไว้ว่าแบบอ่ะตัวตุ๊กตุ๊กตาตัวเนี้ยคือบล็อกกูนะไอตัวเนี้ยนอนแทนกูเลย
อ่า เป็นไอคอน
เออ
อ่าตอนแรกอ่ะมันเริ่มด้วยการสร้างแบบไม่ได้สร้างวันเดียวนะสร้างสองสามวันเลยแบบตุนของเอาของมาใส่ช่วงนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงปิดเทอม
ขอถามหน่อยไอ้ไอ้ที่พี่บอกว่าตอนสร้างสองสามวันเอาของมาใส่อะไรเงี้ยแล้วคนอื่นอะที่แบบตอนเวลาเรียนอะไม่มาดูไม่มา
ปิดเทอมไง
มันเป็นช่วงปิดเทอมเว้ยแบบเป็นช่วงแบบสอบแล้วใกล้จะปิดเทอมแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือกะไว้แล้วว่าช่วงปิดเทอมอ่ะกูต้องแวะมานอนที่เนี้ยด้วยกันอ่ะ
อ๋อ คือกะอยู่ยาวเลย
กะอยู่แบบ
ไม่มีใครมานอกจากพวกพี่
ใช่
อืม
คือกะว่าปิดเทอมปุ๊บอ่ะเด็กโรงเรียนแม่งไม่มาแล้ว
อ่า
อืม
พวกกูจะมานอนแล้ว
อืมอืมอืม
เออคือจะมา camping กันที่เนี่ยเออใช้คำว่า camping กันที่เนี่ย
อืม
จนไอ้การมันก็ไปเจอของเล่นแล้วของเล่นของแม่งอ่ะทำ feel เสียระดับหนึ่งเหมือนกันนะ
อืมยังไง
คือ
มันคือ
กุมารนักอ๋อ
นางรำ และคือ
ตอนนั้นพี่รู้ป่าวะ
โคตรเฟี้ยว
ไอ้ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยคือแบบหยิบตรงไหนเอามาใช้ได้เอามาใช้แม่งก็เอานางรำมาตั้งปุ๊บ
เพราะ
ก็โอเค พรุ่งนี้เตรียมผ้าห่มเตรียมยากันยุงหรืออะไรมาด้วยนะ
เฮ้ยผมผมขอผมขอย้อนเนี่ย มันนอนได้เหรอพี่มันแบบมันโอเคเข้าใจแหละเป็นบล็อกแต่ว่าตรงพื้น
มึงอย่านึกภาพกูตัวใหญ่ขนาดนี้ดิมึงนึกภาพแบบว่ากูเป็นเด็กอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกภาพคือสภาพ
หมายถึงว่ามันมีหลังคาหรือเปล่ามีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
บรรยากาศ สภาพไอเนี่ยหญ้า
มันเป็นตอไม้มันเป็นตอไม้อ่ะนึกสภาพตอไม้ที่โดนตัดไปนะ
อ่า
แล้วข้างในมันกลวง
แล้วล้ม อ๋อ
ข้างในมันกลวงเนอะมันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยข้างในมันกลวงแล้วตรงรากอ่ะที่มันแบบว่า
ตรงพื้นเป็นพื้นอะไร
เป็นพื้นดินเลย
นอนได้เหรอวะ
กูกูถึงเอากระดาษลังมาปูไง
ไม่เอากล่องมาปูนะ
อ๋อ
แต่ไอ้นั่นคือ บางอ่ะบางอ่ะมันมันใช้คำว่าได้รับอานิสงส์จากเพื่อนที่เอาเสื่อมา
อืม
แม่งเอาเสื่อปูปุ๊บ แม่งก็นอนได้แหละมันขอเสื่อไปที่เหลือมันก็ไปเอาไม้ที่อะไรไม่รู้มาตั้งเป็นบล็อกของมันอ่ะ
อ่าอ่ะโอเค
อ่ะแล้วก็เอาไม้ค้ำตรง ตรงเหมือนกับว่ามันจะเป็นรูตัวยูอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มันเอาไม้มาค้ำข้างหน้าแล้วเอาเอาผ้าเอาแบบว่าอะไรมาปูด้านบนอ่ะ
ก็คือมีหลังคา
เหมือนหลังคามันมีหลังคาเออ
หลังคา
แล้วพวกพี่ก็ซุกตัวกันครอบเออตอนนั้นเตรียมใจกันมานอนแล้วนอนคืนหนึ่งเว้ย
หกคน
หกเออเออตอนเด็กเลยนอนเบียดกันเลย
หกบล็อกเหรอ อ๋อเบียด
เออนอนเบียดกันเลยหกคนในนั้น ก็นอนไปนอนมาเชี่ยแม่ง ไม่ได้วะไอ้เหี้ยยุงเยอะชิบหายเลยเริ่มรำคาญแล้ว
เออ
อืม
ก็เลยแบบสะกิดกันกลับบ้านไหม
ตอนนั้นกี่ทุ่ม
ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มแล้วกลับบ้านปะ
คือ
คือจะกลับเพราะว่ายุงเยอะ
เออจะกลับเพราะว่ายุงเยอะแล้วแบบ
คือไม่มีมุ้งไม่มีอะไร
อ่าใช่ไม่มีมุ้งไม่มีอะไร
ไม่แต่คุมหัวเฉย
ไอ้เหี้ยหลังคาตรงนั้นกับผ้าห่มอ่ะ แล้วเพื่อนผมอีกคนหนึ่งไอ้ปอยกับหยกก็แบบไอ้เหี้ยนี่ก็รักสบายเหมือนกันกลับเถอะ
อืม
เออเรากลับกันดีกว่าก็เลยสะกิดกันว่าเฮ้ยล้มล้มเลยแผนเนี้ยว่าไม่ work วะ
ยังไม่ผ่านคืนแรกเลย
เราเรายังทำมาไม่ดีเราเรายังสร้างแคมป์ของเราไม่ดีพอไว้ที่ยุงมันจะมากวนเรา
เออ อืม
ก็เลยแบบ reset ต่างคนต่างไปนอนบ้าน
อืม
ก็เลยแบบ อ่าจังหวะนั้นก็คือกลับบ้านไปนอนก็โดนพ่อแม่ด่าแบบไปไหนมาไม่เพิ่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
โหแล้วปหนึ่งเอง
เออก็ไม่บอกด้วยตอนนั้นผมไม่ได้คือพี่ไม่ได้อยู่กับพ่อด้วยพี่อยู่พี่อยู่กับพ่อบุญธรรม
อืมอืม
อืม
แล้วโกหกพ่อบุญธรรมว่าไปนอนกับพ่อเพื่อมานอนที่เนี้ย
อืม
เออแล้วก็เลยกลับบ้านไปนอนทุกอย่างปุ๊บ เช้าอีกวันหนึ่ง เราไปแต่งเพิ่มเว้ยแบบ
อืม
ไป
ไปแต่งไอ้เหี้ยเนี้ยให้มันกันยุงให้ได้
กันยุง
เออ
ทำยังไงก็ได้ให้มันกันยุงให้ได้
เออ
ก็เลยเตรียมของมาแต่ความพีคก็คือ ของอะ โดนพันลงหรือคือความฝันวัยเด็กกูแบบสลายเลย
ใช่เหรอ
เออแบบเชี่ยกูอุตส่าห์ทำอะทำไมต้องมาลื้อด้วยวะขนมก็เอาของกูไป
อืม อืม
แบบเซ็งชิบหาย
กูตอนตอนเนี้ยคือกูงงแล้วว่าอันนี้เรื่องผีหรือว่าเรื่องเรื่องความวัยเด็ก
เรื่องวัยเด็กอะ
เดี๋ยวมัน
อ๋อยังยัง
ยังไม่เริ่มอันนี้
ยังต้องปูกันสิ
โอเค
คือเล่าอันนี้คือ
ปูกันสิ
อ๋อ
ปูมาปูมา
โอเค
คือแบบเชี่ยเอาไงดีพวกเราแบบไม่มีแคมป์เราแล้ว
อืม
โอเค
เชี่ยเปลี่ยนวิธีเล่นก็คือต่างคนต่างน้อยอ่ะ
อืม
อืม
จน กลับไปเล่นเกมแล้วกันเออนู่นนี่นั่นก็แยกย้ายกัน
โอเค
ก็ผ่านไปประมาณวันสองวัน
อะไร
กลัวแบบกลัวแบบกลับไปเล่นเกมมาแล้วตัดจบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ที่นั่งฟังมาคือสุดท้าย
ตัดจบ ไม่ได้ตัดจบ
กูโดดกูโดดไปชกเลย
มันไม่
อ๋อคือปูปูมา
นะ
ไม่ได้ตัดจบ
จะจบแล้วเหรอ
เออ
ไม่ได้ตัดจบ
อ่ะ
คือจน จนอ่ะมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนเย็นและผ่านไปประมาณสองวันแล้วก็คือแคมป์เฮียนั่นก็คือไม่มีในหัวแล้ว
อืม
เป็นเรื่องเล่นเกมกับอยู่กับเพื่อนเฉยๆแล้ว แม่คนไอ้ไอ้ป้ายายของไอ้คนชื่อการเนี่ย
อืม
มาตามหาหลาน
การ
เออ
คนที่เอานางรำเหรอ
เออคนที่นาง
ใช่
ใช่
รำอ่ะ
มาตามหาหลานว่าเฮ้ยเลิฟ
เห็นการไหม
แบบพูดใต้อ่ะเห็นการเปล่า
อันไหนลอง
เดิน
ไหนลองพูดสำเนียงใต้
ลองลองลองพูด สำเนียงใต้มันจะได้แบบ original มันจะได้ real
เออ
แบบไอ้เหี้ยเสียงคนแก่อะไม่ได้ถนัดอ่ะ
เอาเสียงคนหนุ่ม
อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าแบบ เลิฟเอ็นการไม่การไม่กลับบานเลยประมาณเนี้
อ่
อ๋อ
ยเออประมาณเนี้ยเออ
า
การการมันไปอยู่ไหนถามผมประมาณเนี้ย
อ่า
ครับ
เออแล้วก็เดินถามบ้าน
เล่าเล่าแบบสำเนียงใต้ได้
ไม่เอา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  ก็คือก็เดินถามบ้านหยกบ้านปอน
อืม
ว่าเออเห็นเห็นเห็นหลานเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคือสุดท้ายที่เจอกันก็คือวันที่ยุงกัด
อ่า
อ่าใช่
อืม
แล้วทีเนี้ย
แล้วก็แยกย้ายเลยอ่ะ
แล้วทีเนี้ยก็คือแบบเริ่มตกใจแล้วเพราะว่ายายแม่งก็แบบว่าการอ่ะแม่งไม่กลับบ้านมาแบบว่าสองสองวันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่คืนนั้นเหรอ ตั้งแต่คืนที่แยกย้ายนะ
ใช่การแม่งไม่กลับบ้านมาสองวันแล้วนะซึ่งพี่ก็ไม่ได้แบบ พี่แปลกใจไหมแปลกใจเว้ยแต่ด้วยความที่มันเป็นคนอย่างนั้นอะพี่ก็แบบ มันอาจจะ ไปนอนบ้านใครหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ไอ้วันที่ชวนกันกลับอ่ะไม่ได้ชวนคนชื่อการกลับด้วยใช่ไหม
กลับหมดเลยพากัน
ชวนชวน
ก็คือ
กลับหมดเลยเออ
ด้วยใช่ไหม
กลับนี่
ซึ่งเราก็เห็นซึ่งเราก็เห็นว่าเขาเดินกลับบ้าน
ใช่
กลับแยกแยกกัน
ใช่ แยกกันกลับอ่ะ
ตอนไหน
ก็คือสี่ทุ่มอ่ะก็คือสี่ทุ่มครึ่งก็คือเริ่มปั่นจักรยานกันออกกันมาจาก
อ๋อคือไปพร้อม
อ๋อ
โรงเรียนแล้ว
กันแล้วก็เขาแยก
ทุกคนมีจักรยาน
ใช่ทุกคนมีจักรยาน
แล้วก็ไม่ได้ไกลจากโรงเรียน
คืออ๋อ
ไม่ได้ไกลจากโรงเรียนด้วยบ้านทุกคนคือไม่ได้ไม่อยู่ไกลจากโรงเรียนเลย
อืม
อืม
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยแล้วทีเนี้ย ก็แบบเอะใจเว้ยแล้ว เช้าอีกวันหนึ่งอะก็เลยมาคุยกันว่าไอ้เชี่ยการมันไปไหนวะเออ
อืม
ก็เลยไปถามอีกสองคนที่สนิทกับมันก็คือไอ้เหมียวกับไอ้ทัศน์อะว่ายายมันไปถามมึงเปล่าว่าไอ้การไปไหน
อืม
มันบอกมาถาม แล้วมึงรู้ไหมมันไปไหนก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้
อืม
จนแบบ ผ่านมาตอนเย็นยายแม่งแบบร้องไห้แบบเฮ้ยไอ้กาการยังไม่เห็นหลานเลยใช่ไหมวันนี้ก็ยังไม่เจอการเลยใช่ไหมแบบเลิฟเจอมั่งเปล่า เออหยกเจอมั่งเปล่าปอนเจอมั่งเปล่าถ้าเจอแล้วบอกให้มันกลับบ้านด้วยนะยายเป็นห่วง
อืม อืม
แล้วเราก็แบบเชี่ยเป็นเหี้ยแล้ววะเนี่ยแล้วแบบเหมือนไอ้ปอนอ่ะแม่งก็ทักขึ้นมาว่าไอ้เหี้ยมันไปนอนที่แคมป์ปะวะ
เออ
เออมันไปนอนที่แคมป์ปะวะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจตอนนั้นก็คือหกโมงหกโมงกว่าละเกือบจะทุ่มละปั่นจักรยานกันไปเข้าไปในโรงเรียน คือตอนนั้นก็คือในใจคิดแล้วนะเว้ยว่าแบบไอ้ที่ถ้าแม่งไม่เจอแม่งจะไปอยู่ที่ไหนกันได้วะ
อืม
ก็เลยปั่นปั่นไปเรื่อยๆเว้ยภาพที่เห็นคือไอ้การอะนอนอยู่ในโพรงไม้เว้ยแล้วกอดไอ้ตุ๊กตานางรำอะ
นางรำ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย สองวันอ่ะนะ
มันอาจจะคือผมอะผมอะคิดในใจว่ามันคงไม่อยู่ตรงนั้นตลอดหรอกแต่มันคงอยู่ในโรงเรียนอะแบบอยู่
กลับมาก่อนเหรอ
อืม
แต่แถวละแวกนั้นอะในใจผมอะผมคิดอย่างนั้นเว้ย
เชี่ยเด็กปออะไรนะ
ประมาณปห้าคือไอการอะรุ่นน้องผมอีกนะ
ห้าปะเออ
โด
เว้ยรุ่นน้องผมอีกนะเว้ยแบบรุ่นน้องผมประมาณปีหนึ่งสองปีอะ
อ่ะแต่พี่ปหนึ่ง
ไม่พี่ปห้าแล้วตอนนั้นอะเออคือมันถัดมาจากเล่นซ่อนแอบคือปีสองปีแล้วเออก็คือแบบ
อ๋อ อ๋อ
มึงนอนอยู่ตรงเนี้ยก็ไปสะกิดมันเฮ้ยการไอ้เหี้ยมึงไม่กลับบ้านว่ายายมึงมาหา พระก็คือมันแบบว่าเอ้าพวกมึงตื่นกันแล้วเหรอมันบอกพี่ว่าพวกมึงตื่นกันแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
จะไปไหนกัน กูบอกว่ามึงอ่ะไม่กลับบ้านมึงไปไหนมามันบอกว่ากูก็เพิ่งนอนกับพวกมึงเนี่ย นึกออกปะ
อ๋อตั้งแต่คืนที่
อ๋อ
กูก็เพิ่งนอนกับพวกมึงเนี่ย
ยังนอนอยู่
ที่กี่วันแล้วนะ
สองวัน
สองวันแต่แต่ถามมันคือความรู้สึกมันอะคือมันเหมือนเพิ่งนอน
เช็ดแม่ขนลุกเลยว่ะ
เพิ่งนอนเว้ย
อืม
เฮ้ยเชี่ย
แล้วก็แบบ มันบอกว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วไม่โซไม่อะไรเลยเหรอ
เลอะเลอะเทอะเลย
เหรอ
เออเลอะเทอะชุดชุดเดิมชุดชุดนั้นอะ
แล้วข้าวเคอว่ะ
งั้น
ไม่รู้ผมไม่ได้ถามว่ามึงกินอะไร
งั้นพี่เท่าเท่ากับว่าวันนั้นการไม่ไม่ได้จูงจักรบะจักรยานกลับบ้านเหรอ
ใช่
แต่เห็นว่ากลับหมด
แต่แต่ในตอนนั้นนะที่พี่ recheck คือทุกคนก็ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนทุกคนอยากกลับบ้านอะไม่มีใครอยากอยู่อะ
อ่าที่ถามตอนที่
และเห็น
เออ
ถาม
ไหมตอนออกมาเห็นการปั่นออกมาไหม
มันมีทางมันมีมันมีคนที่แบบกลับทางเดียวกับมันเว้ยก็ปั่นไปคือพวกพี่อะออกจากหน้าโรงเรียนเลี้ยวซ้ายแบบลึกๆอะก็
เออ
อ่า
คือทางลงหมู่บ้านพวกพี่เว้ยแต่ของมันก็คือตรงออกถนนใหญ่กันสามคนไอการในทัศน์ไอเมียวอะ
อ่า
อืมอืมโอเคแล้วต่อ
เออมันคือมันคนละทางว่าพี่ก็ไม่ได้มองว่าไอ้เหี้ยการได้กลับกับสามคนนั้นหรือเปล่า
อ๋อ เออ
เออพี่ก็วกหัวกลับหมู่บ้านพี่ใช่ไหม
เออ
จนพี่ไปสะกิดมันว่า มึงกลับไปหายายมึงเลยไอ้เหี้ยยายมึงหามึงมาสองวันแล้วมันบอกว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งมานอน กูเพิ่งมาเล่นกับพวกมึงเนี่ย
เออ
เออแล้วพอมันตื่นมาปุ๊บมันไม่เห็นเหี้ยอะไรตั้งอยู่เลยเว้ยของที่เราประดับกันอะมันบอกว่าอ้าวแล้วพวกมึงรื้อของกันไปไหนกันพวกมึงไม่นอนเหรอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่ากูกลับกันมาสองวันแล้วการไอ้เหี้ยแบบ
เออ
เออ
มึงอะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มันก็บอกว่ากูก็เพิ่งนอน
แล้ว
อืม
มันบอกว่าแล้วมึงนอนไปได้ไงมึงกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบถามมันว่ามึงมึงกินอะไรมันบอกว่ากูก็กินกับพวกมึงเมื่อตอนเย็นอะแล้วกูก็นอน
เออ
คือมันเถียงพี่เว้ยว่าเราก็เพิ่งกินหนมกันตอนเย็นแล้วเราก็หลับ
เออ
อืม
หลับไปเลย
เออ
อืม
ทั้งทั้งที่ปอน
เชี่ย
หยกพี่แล้วก็อีกสองคนอ่ะก็เหวอเว้ยว่าไอ้เหี้ยกูกลับกันมาตั้งนานแล้วมึงยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอ
อยู่
แล้วก็คือ ต้องบอกก่อนว่าไอ้การอ่ะ
เชี่ย
มันไม่มีพ่อมีแม่มันมีพ่อมีแม่แหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันมันอยู่กับยาย
อ่า
เออมันเหมือนกับว่า
ยายเลี้ยง
ยายเลี้ยง แล้วถามมันว่ามันมึงอ่ะทำไมมึงอยู่ตรงนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ความรู้สึกมึงอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงรู้สึกยังไงมันบอกว่ารู้สึกดีรู้สึกเหมือนว่าเหมือนได้อยู่กับแม่
เชิด
เออเหมือนได้
โอ
นางรำมานะ
อยู่กับแม่เออเหมือนได้อยู่กับแม่เหมือนเหมือนแบบว่ามีคนแบบดูแลมันอะ
้
โอเค
เออตอนตอนคืออันนั้นคือหลังจากกลับมาแล้วนะคืออยู่คุยกับมันก็คือเถียงกับมันแค่แป๊บเดียวไม่ได้ยืนคุยนานอะมาคุยกันต่อที่ร้านลาบบ้านมันอะ
อืม
เออว่าแบบมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ไงทำไม ตอนนั้นมึงรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นมันดีว่าอะไรเงี้ยมันก็บอกว่ากูอะหลับสบายเลย กูไม่รู้ว่า
อืม
กูหายไปสองวันมันบอกว่ากูไม่รู้ว่ากูหายไปสองวัน กูรู้แค่ว่ากูหลับสบายกูรู้สึกดีมากเลยแบบ เหมือนเหมือนมีใครดูแลกูอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออแต่จริงๆอ่ะเรื่องมันผ่านไปสองวันแล้วเว้ยแต่แม่งอ่ะไม่รู้ไปอยู่ไหนมา
อยู่นั่นแหละ
เออก็อยู่ตรงนั้นอะ
แต่แค่แบบรู้สึกว่านางรำดูแล
เออ
โคตรหลอนเลย
คือกอดตอนนั้นไปเจอนี่คือกอดนางรำอยู่เหรอ
ใช่มันกอดตุ๊กตานางรำอ่ะที่มันเอามามาประดับบล็อกของแม่งอ่ะ
กอดตุ๊กตานางรำเล็กๆกั้นเขตนะ
แล้วตอนที่ออกมาร้านข้าวนี่คือทิ้งไว้ยังตุ๊กตา
เหมือนจะ เหมือนจะยายายมันอะเอาเอาไปไหนไม่รู้แต่มันอะถือกลับมาด้วย
เอาไปนอนกอด
<laughs> ยายยายไม่คงเอาไปนอนกอดหรอก
ไอ้การการปั่นจักรยานเห็นยายกูปะวะ
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยโพงเดิมเลย
ยายหายเหรอ
ยายอ๋อยายหายต่อ
หายไปโรคติดต่อซะแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เออ มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่า
เหี้ยเดี๋ยวเชื่อ
โอ้ยายไม่กลับบ้านสองวันเลยหายคิดถึง
เกิดขึ้น
โอ้โห
มันก็มันเหมือนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าตอนที่เจอตอนนั้นก็คือ
เอาต่อ
เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเออ
อืม
แม่งเสือกคนหนึ่งเสือกรู้ไทม์ไลน์แค่ว่า หลับไปแล้วเพิ่งตื่นมาเจอพวกผมอีก
อ่
อืม
แล้วของที่แต่งกันหายหมดแต่
า
อืม
ไทม์ไลน์พวกผมคือ
อยู่สองวันแล้ว
พวกกูอะ ไปเล่นเกมแบบไม่ไม่สนใจแคมป์เฮียนี่แล้วอะ
คือ
อืม
time skip ไปสองวัน
เดี๋ยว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  ย้อนหน่อยตะกี้ที่ผมฟังคือ
อืม
ที่กลับไปก่อนกลับบ้านสี่ทุ่มแล้วมาอีกวันหนึ่งคือจะมาแบบตกแต่งให้แบบมุ้งอ่ะ
อ่า ใช่
ให้ไม่ให้กันยุง
โดนลือไปแล้ว
ฟันโล
โดนเลอะเลยไปเลย
ตอนนั้นที่พี่ไปอยู่อะไอ้การนัดนอนอยู่ปะ
เออไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็นไอการก็ไม่ได้มาด้วยนะตอนนั้นอะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจากมุมนั้นอ่ะมันต้องเห็นในโพรงปะ
ใช่จากมุมนั้นคือมันมันไม่ได้แบบว่ามองยากขนาดนั้นเลยพี่แค่ขับไปหน้าโพรงก็คือเห็นแล้วว่าใครอยู่บ้าง
ซึ่งณตอนนั้นคือเราเราไปจอดหน้าโพรงแล้ว
ใช่
ก็ไม่เห็น
ใช่
กลางวันด้วย
ใช่
เย็ดโด
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วตอนที่ไปเจออีกวันวันวันที่สองวันที่สามอ่ะ
อืม
ที่การนอนกอดอยู่อะจักรยานการอยู่ปะ
อยู่
แต่วันนั้นไปไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็น
โดนอำเหรอ
แล้วเราเราได้ถามเพื่อนไหมคนที่ขับกลับไปด้วยว่าเฮ้ยเอาจริงวันนั้นมึงเห็นในการปะ
ถามเหมือนตอนนั้นจะถามนะว่ามึงได้กลับพร้อมไอการหรือเปล่าแต่ว่ามันก็บอกว่าไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นนะก็คือต่างคนต่างอยากเออไม่ได้จำอะว่าต่างคนต่างกลับบ้านเพราะบ้านไอการอยู่หน้าโรงเรียนเลย
อืม ไม่ได้จำ
ก็คือเลยโรงเรียนไปข้างถนนใหญ่หน้าโรงเรียนอะก็คือบ้านมันอะ
อืม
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 อืมคือมันเป็นคนแรกที่จะถึงบ้านก่อนคนแรกอะ
เออ
เออ
อ๋อคือคิดว่าแบบอ๋อถึงบ้านมันแล้วมั้งมันเข้าบ้านไปแล้ว
ใช่แล้วก็พวกผมมาโดนยายมันด่าเลยว่าคิดอะไรกันอยู่ไปนอนไม่นอนบ้านวะ
อืม
ถ้าแบบโดนแบบผีลักผีอะไรไปทำไงอะไรอย่างเงี้ยดีนะที่แบบ
อืม
กลับยังตามการมันกลับมาได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์ว่าอาฆาตหรืออะไรนะแบบ ในในความคิดผมคือเรื่องพวกนี้คือแบบไปเอาของในศาลมาคือ
เขาก็ยัง
เอาเอาของในสารหรือของในขยะ
มันคือมันคือศาลเว้ย มึงเข้าใจคำว่านางรำปะ
นางร เออ
มันคือเศษซากที่
อ๋อแล้วบอก
ไม่หมายถึงว่าแคมป์มาอยู่ใกล้ๆถังขยะ
คือ ใช่
แล้วว่าแต่ว่าไอ้ไอ้การน่ะไม่ได้เอาที่ขยะ
จำ จำจำจำไม้ที่พี่บอกได้ปะจำไม้ที่พี่บอกได้ปะที่มันไปเอามาแต่งบล็อกของมันอะ
ใช่การเอาที่ขยะ
ไม้สารเหรอ
เออมันคือไม้สารหมดเลยเว้ย
แล้วมีนางรำอยู่ด้วย
ใช่มันก็เลยหยิบตุ๊กตานางรำมาตั้งว่าอันเนี้ยคือบล็อกของกู คือคนอื่นเอาของเล่นของตัวเองมาตั้งอะเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือที่ของกู
อืม
อืม
Do it sometime.